ดูวงจรการต่อเลยครับ การต่อแบบที่สองนะฮะเราจะใช้ลำโพงไว้ข้างเดียวของลำโพงแต่ละตัว การต่อแบบนี้ลำโพงแต่ละตัวจะอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับที่เราต่อสายมา แล้วนำมาขนานเข้าในจุดต่อลำโพงของบอร์ดแอมป์จิ๋วค่าอิมพีแดนซ์รวมที่ได้ของวงจรต่อลำโพงชุดนี้นะฮะจะอยู่ที่ สอง โอห์มนะครับเมื่อเราต่อที่ภาคขยายแอมป์จิ๋วการต่อแบบนี้นะฮะภาคขยายของแอมป์จิ๋ว zk สามศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยจะทำงานที่โหลดได้เต็มที่เต็มสเปคนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟเลี้ยงที่ ห้าสิบ โวลต์ก็แน่นอนครับกำลังขับจะอยู่ที่ หกร้อย วัตต์เต็มๆนะฮะแต่ว่าภาคขยายก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าเราต่อที่ สี่ โอห์มนะฮะสำหรับแอมป์จิ๋วผมปรับสวิตช์เลือกที่ เอส หนึ่ง เป็น on นะฮะเพื่อที่จะให้บอร์ดทำงานในระบบโมโน
Lovers in the night.
สำหรับการต่อแบบนี้นะฮะเราจะได้พลังเสียงที่ดังขึ้นนะฮะสังเกตพัดลมของแผ่นระบายความร้อนนะฮะจะหมุนตลอดนั่นแสดงว่าอุณหภูมิของพัด